โคตรเซ็งเลยว่ะ เมื่อกี้ตายอีกอะ แต่ดีที่เกมมีจุด save ให้ ดีที่มันเกิดได้ตลอด เอ้าเที่ยงแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาหาข้าวกินก่อนแล้วกัน เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย เขาสวดตอนเช้าด้วยเหรอ เฮ้ยเป็นใครเนี่ย เข้ามาในห้องได้ยังไง เป็นโจรเหรอ อ๋อ เทวดา เดี๋ยวนี้เทวดาใส่เสื้อเชิ้ตด้วยไง
ก็โมเดิร์น ยุคนี้เขาก็แต่งตัวกันแบบนี้ แต่มึงอะทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
เอากินข้าว กินข้าวใกล้ๆแค่นี้เองเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะได้กินข้าวผ่านธูป ไอเสียงที่มึงได้ยินอะ ก็เสียงมึงทั้งนั้นอะมึงรู้ไหมน่ะชีวิตจริงกับในเกมอะ มันไม่เหมือนกันนะเว้ย มึงตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้
เอ้าเรื่องอย่างนี้ผมกลับมาในห้องได้ยังไงอ่ะ